รอ บังมาดแอ้งหักเลย เอ้า บอกแล้วอย่าขึ้นพร้อมกันทุกคน โอ้ เลย
Sorry ass DJ.
อยู่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าว นู่น นู่น ถ่ายไปดูมา ดูไหม ดูไหม ถามดูว่าเราอยากเกี่ยวว่าวควายหรือเปล่า นี่ เห็นไม่มีอะไรวันนี้แหละ นี่ว่าวควายนี่ ใช่ไหมตากล้อง
ใช่
เราใส่แอ้งยักษ์เลยวันนี้ เดี๋ยวพามาแข่งกับหลาใบบังมาด เดี๋ยวมาดูกันว่าบังมาดจะตกใจหรือเปล่า นิดมา ขาดไหมไม่รู้
ลมดีมากครับ
ใช่ โอ้ย โอ้ย ดูครับ จะขึ้นอย่างเดียวเลย ลมแข็งเหรอ ลมแข็งก็หัวแตกแล้วมึงวุฒ
กองเสียงวุฒ
อะไรไม่รอด ไม่รอด อะไรนู้นวะ หมัดว่า อะไรนู้นรอดไม่รอดนู้น อะไรมาด อะไรมาดรอดไม่รอด
หักแล้วนู่น ไปบังเอียดรอดไหมอ่ะ
เดี๋ยว
รู้เรื่อง
นี่เราพามาแข่งกับหลาใบ
นี่นะ ตัวนี้นะ ไม่รอดแน่นอนของ
พามาแข่งกับหลาใบบังมาดเลย
เมื่อกี้ระเบิดกลางอากาศไปตวงแล้ว
จริงเหรอ
มัน
บังพุกถ่ายดีๆ เราพามาแข่งกับหลาใบบังมาด
เดี๋ยวไปดูที่สายก่อน
เอาบัง
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าว เอาไปตรงนี้ เอาขึ้นมา
โอ้ย
ฮะ เออ วันนี้ดูดีแน่นอนเนาะ ครับ
บังเอียดนี่ผมเปิดถึงที่ได้นะ ได้เห็นทั้งในนี้ทั้ง
หนึ่งมา หนึ่ง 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 พอ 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 เตรียม บน
โอ้ย อุ้ย ขาดครับ
เอาไหม ดอกแรกขาดเลยทุกคน
นี่ครับ เป็นไงครับ
มาตาม มาตาม มา รอ รอ บังวุฒ อุ้ย บังวุฒ บังวุฒกัดตรงไหน
บังเอียดรอดไหมวะ
ดอกเดียวขาดเลย
รอดไหมวะบัง
รอด เดี๋ยวมัดใหม่
เราต้องรอดนะ
บังวุฒกัดตรงไหน เชือกอะไรอ่ะ เชือกดำเนี่ยเหรอ รอ
รอ
ไปนั่นเลยเหรอ กัดตรงไหนอะ รอ อ๋อ ตอนที่ต่อนี่เหรอ รอ
รอ
รอ เอาใหม่ที่เลยเนาะ รอ นี่ถ้าเราบนไกลๆ ตายเลยเนาะ รอ
ที่ลมแข็งจังวะ
จริงๆ
นั่นลูกเด็กบังมาดเลย
ใช่ เอาใหม่ดิ
ไม่ใช่หัก
ขาดได้เพื่อ ถ้าขาดได้เดี๋ยวเราเอาเอ็นมามัดไว้เดี๋ยว นั้นถ้ามันขาดนะ ที่เลยนะ เอา มาเร็วตากล้อง เร็วตากล้องไปถ่ายกัน พร้อมไหม เป็นไงเรา วินหายใจออกอยู่ เตรียม โอน
อุ้ย เสียง
ไป เดี๋ยวเราจะพาว่าวควายไปของมันไหม ตากล้อง ลมแรงนะ เดี๋ยวเราก็ได้ไป เราเลย เราสู้ได้อยู่ดิ ไป อะไรนะ เดี๋ยวหมายว่าลมหยุด
บังเอียดมีคนโทรมา
ไหนต้องเรา
เนี่ย
ไหน
นุ้ย
โอเค แป๊บนึง
สองสาม
มาทุกคน เดี๋ยวเช็ดกล้องนิด เดี๋ยวไม่รอเรา โอเค ชัดไหม
ชัด
มา มา ถ่ายเท่ากันเหรอ มา มาจากรู้ใช่ไหม
เอาไอ้ตูน
บอกของเราแค่ไหน เอาออกไปเลยเอา
เดี๋ยว
ตากล้อง มา เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายแล้ว มา นี่ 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 นี่
อุ้ย
ไม่ใช่ ก็ไปทางนั้นโน่น ลมอยู่
ไม่รู้ มันไปเอง เดี๋ยว
หล่อแทงอ่ะ
เอา มา มาดู มาดู
เลยไม่เห็นเลย
นี่ มาดู มาดู ตากล้องมาดู ไปถ่ายฝั่งนู้น ตากล้องไปถ่ายฝั่งนู้น ถ่ายฝั่งนู้นมานี่ ไปคนละทางลงมา เอา ของใคร
นี่ถ่ายไม่พันกันเลยเมื่อกี้
ของใครสูงกว่า เล่ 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 ชนะ โอ้ หลังไปทุกคน ทุกคน เดี๋ยวรอก่อน รอแทงใหม่
รอแป๊บ รอแป๊บ
เออ ไปคนละทางกันแล้วนี่ทุกคน เออ
อุ้ย อุ้ย หลาใบพุ่งแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ของหมัด ของหมัดก็ขึ้น เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวนี้แทบของหมัดไว้ก่อน หมัดดูเอง
สายใหญ่แค่ตาย
เดี๋ยวมาดูว่าความละเอียดขึ้นเลย เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว
หลาใบ
ขึ้นมาแล้ว นี่ ได้ ว่าความละเอียดขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา เสียงดังอะไรนี่
ขึ้นไปรอดของมันดู
ตกลมแข็ง
รับแรงลมไม่ได้มัน
โอ้ ไปไหนแล้วมาดู
ป่ากงกลาง
ตรงนี้ก็ไปได้กัน
เหยียบเชือกไงแรง
เหยียบเลยขาดนี่
จริงเหรอ
ต้องเลยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว งั้นนะ ต้องเลยอ่ะ แล้วแทงออกมา มาแล้วแทงกันแล้ว
เอาถึงนี่
เอาตา เอาไปเลย ออกไปเลย เอ็นออกมาไปถึงมา มา ไปเลย มา ไปเลย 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 ล่า
ถึงแล้วนี่
ลงมาดักได้ก่อนละ ลงมาจะเจ็บเลย เอาลอ
ได้ 90 นี่
อย่าเจ็บนะ ไปเลย ไปเลย
อย่าเจ็บ
เอา ไปเลย ตากล้องเรา ตากล้องถ่ายเชือกดิ ไปเลย ไปเลย เขามาพัดแล้ว ชนะเลยทุกคน เย้ บังหมัดดีดไม่ลาวกันเอาตัวอื่นแล้วทุกคนตัวแรกเราชนะไปแล้วตากล้อง บังหมัดไม่ยอม อะไรล่ะ เป็นไงทุกคนว่าวควายของเราตอนนี้ถือไว้ก่อน ตอนนี้ว่าวควายของเราชนะว่าวเราบังหมัดไปหนึ่งตัวแล้ว บอกเลยว่าบังหมัดตกใจเกือบชนตูเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าวตัวใหม่ของหมัดจะสู้กับเงียได้หรือเปล่ารอชมทุกคน เพชร ว่าวควายตัวนี้เป็นไง สู้กับลาใบได้ไหม รอดูของหมัดนี่กำลังขึ้นมานี่ นู่นหมัดกำลังขึ้น บอกแล้วแทงเร็วแล้วก็แทงแรง ถึงนะกลัวอีกนึงก็ไม่พือด้วย แล้วตัวนี้อ่ะ โปได้แล้ววะ กันหนองบัวแก้วโอเค มาดูของหมัด เตรียมพร้อมไม่รู้ตัวที่ไหนตัวที่ไหนเลือกไม่ถูกเลยนู้น แพ้ตัวเดียวเลือกไม่ถูกเลยนู้น มั่วมันแล้วนู้น มั่วมันแล้วนู้น
สี่
<coughs> สี่มาได้สี่อย่าไปยงงั้น
สี่ไปไหนมาดิวะ ดิไปมั่งดิ
โอ้โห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 
ใช่ได้
สุดยอดตัวนี้ของแท้ ถ้าลมแรงไม่รู้เลยตัวนี้เราขาดดอกแรกทุกคน เตรียมพร้อมมาเราดูของหมัด <coughs> แต่แดงมือจังอ่ะตัวนี้ ปล่อยได้เลยมิดได้เลยปล่อยไปเตรียมที่ต่อ โอ้ยเอาคลิปก่อนนึกว่าเอ้ยต้องถ่ายตัวเองด้วยเดี๋ยวบังเอียดตายมา ตอนนี้บังหมัดขึ้นหลาใบของหมัดมาแล้วสู้ของเราได้ไหมมาดูกัน โอ้โห หลาใบ ขึ้นสู้ของไม่ได้เลยคนดูดู ดูดูเฮ้ย นู่นกับบังเอียดต้องแต่งใหม่เดี๋ยวเรามาแต่งของเราใหม่ แต่งให้ ดีเลยเนาะโอเคเฮ้ย เฮ้ยมัด ไอ้ รอ บังหมัดแองหักเลย เดี๋ยว FC เป็นไง ยาบแล้วของมาอ่ะ เดี๋ยวบอกแล้วอย่าขึ้นพร้อมกันทุกคน โอ้อะไรรอ โน่ รอ FC ของบังเอียดไม่มีตัวใหม่ เอาบังพกตายไงก่อน ปิดคลิปก่อนเราฟังแล้ว ตายไงก่อน นั่นมันก็
แนวตั้งเลยบังเอียด
ฮะ
แนวตั้ง
ตายแล้วตายแล้วตายอยู่นั่นเนาะ ทุกคน เอามาดิ สวยไหมเอาพอดีเลยนะ ฝากไว้แล้วเจอแล้วไปเลยคลิปอื่นเพราะคลิปนี้ว่าพังแล้ว
โอเคนะบัง
ได้ นู่นของมาทุกคนขึ้นเหลาไปตัวเขียวโอ้ขึ้นเร็วนอด ขึ้นเร็วนอด ขึ้นเร็วนอดโอ้โหไม่ทันเลย ไม่รู้สุดไหมนะแต่ว่าดี พามาหลายตัว แต่หกไปหนึ่งแล้วโอ้โหเขามีว่าวสุดลับไปแข่งกับมึงเห็นด้วย ก็เจอกันใหม่แล้วเนาะทุกคนบังเห็นพังแล้วจริงเป้ง